ครับวันนี้เจ้าภาพจ่ายสองใบเทากับอาหารพรีเมียมพรีเมียมมีอะไรทานบ้าง เปิดตัวด้วยออเดิร์ฟฮ่องกงนะขนมจีบฮะเก๋าครับสาหร่ายและหอยเชลล์ทอดครับ กุ้งซอสมะขามครับกุ้งแชบ๊วยจากจังหวัดระนองเราคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีนะฮะซอสมะขามเราเคี่ยวสดๆหน้างาน เป็ดยัดไส้เก่าละครับเป็ดเปื่อยๆไส้แน่นๆแบบนี้ราดด้วยน้ำซอสสุดทีเด็ดของทางร้าน หูฉลามน้ำแดงครับใส่เนื้อปูครับแน่นๆเน้นๆแบบนี้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับอย่าลืมคนก่อนทานนะครับ ถ้าลืมคนเก่าไม่ได้นึกถึงพรชัยหูฉลามได้เลยครับจานต่อไปนะครับข้าวผัดปูฮะข้าวหอมมะลิจากจังหวัดสุรินทร์นะครับหอมกระทะสุดๆปลากระพงนะฮะนึ่งมะนาวนะฮะเสิร์ฟในตัวปลาสแตนเลสแบบนี้นะครับน้ำยำรสแซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจ น้ำแกงเราวันนี้ครับ ต้มยำรวมมิตรนะฮะน้ำข้นนะฮะรสแซ่บๆแบบนี้นะครับ แปะกล้วยโอนี้นะครับหรือแปะกล้วยราดเผือกของเรานี่นะฮะใส่เนื้อมะพร้าวด้วยฮะใส่ใจสุดๆหวานน้อยอร่อยมาก กับโต๊ะจีนที่ทำด้วยใจและอารมณ์ดีพรชัยหูฉลามไม่ใช่พรชัยเฉยๆนะครับ